สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสองนะครับ อี พี ที่สองสองสองนะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆพระสะสมนะครับพี่ มาแบ่งปันให้พี่ๆไปบูชากันนะครับ มีมานำเสนอทั้งหมด ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ สิบสอง ถึงรายการที่ สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับพี่ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ เริ่มมาที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อโกะนะครับพี่ เหรียญเก่าๆนะครับ หลังยันนะครับพี่ เรียมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับ ลงรักเก่านะครับพี่ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับ เนื้อเก่าๆหนึกนุ่มนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับ เนื้อนวลนวลเก่าๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ เหรียญปั๊มสร้างชาตินะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ เหรียญเก่าๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อนวลนวลเก่าๆนะคะพี่ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ สมเด็จเก่านะครับ เนื้อออกเนื้อช็อกโกแลตนะครับพี่ เก่าเก่ามันมันนะครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับ ลูกนิมิตนะครับพี่ เครื่องรางของขลังนะครับ เสริมโชคเสริมบารมีนะครับพี่ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อนวลนวลแก่งแก่งนะครับพี่ เนื้อเก่าเก่าแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ สมเด็จปกโพนะครับ เนื้อนวลนวลนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินหลวงพ่อแช่มนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ หลังยันนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ สมเด็จเก่ายันข้างนะครับพี่ เนื้อเก่าๆนะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้อเก่าๆแตกลายงานะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อนวลนวลมันมันนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับ สมเด็จหล่อโบราณเก่านะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ เนื้อเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับพระปิดตาเนื้อผงนะครับ เนื้อมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ข้างเม็ดไข่ปลานะครับ เนื้อนวลนวลเนียนเนียนนะครับพี่ เนื้อมันมันนะครับ หลังปั๊มหมึกตายางนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ พระเนื้อผงวัดพับนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับพี่ เนื้อมันมันแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเก่านะครับพี่ หลังกระต่ายนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆพุนๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อนวลนวลเก่าๆมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการพิเศษนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับพระชัยวัฒน์หล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ เนื้อพุนๆเละๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รูปหล่อโบราณพระพุทธนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ คุกลักปิดทองนะครับพี่ หลังแบบนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ พระศิวลีเนื้อผงนะครับ เนื้อผงเก่าๆนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ เนื้อออกสีเหลืองฟักทองนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเหรียญหล่อโบราณเสมาพระคันธราชนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ หลังยันนะครับพี่ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ เหรียญท้าวสุรนารีนะครับพี่ เหรียญย่าโมนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ก็ครบทั้งยี่สิบแปดรายการแล้วนะครับดูและชอบและถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับหรือแอดไลน์เพื่อนๆมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ